ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ จะนิมนต์พระครูบัด เดี๋ยวหลวงพี่ยังเพิ่นสิตักมาให้อันพระครูเพิ่นไปรับเอาไม้นะ เพิ่นสิตักมาให้พระครูเพิ่น เพิ่นบ่ได้ตำบักหุ่งคือหยังนี่ล่ะ เพิ่นสิไปรับเอา พระครูจิรวรธรรม เจ้าอาวาสวัดกลางมันเหลือง ปีหน้าเพิ่นสิมายืนงานให้เก้ามื้อว่าซั่น ปีหน้า แม่ออกต้องได้หลายกว่านี้ กับพระต้องได้หลายกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดประโยชน์ ได้บุญได้กุศล ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล ได้กุศลกับความเฉลียวฉลาด เบิ่งกันมีพระหลายปานใด เฮาบ่มีปริวาส เฮาจัดงานอุปสมบทหมู่แทนปริวาส ของพ่อครูก็มีปริวาส เอางานอุปสมบทหมู่นี่ เอาพระเข้ามา เสกคนให้เป็นพระได้ 14 รูป เสกคนให้เป็นพระ ตอนนี้เป็นพระโดยสมบูรณ์แล้ว ทางกายยังแต่ทางใจ เดี๋ยวก็แม่ขาวย่างนำก้นกันเด้อบาด แม่ขาวรับแล้วแม่ไล่ก็ไปโลด มีจาน เจ๊ตู่พารวยก็เอาผ้าไปรับเอาโลด มีหลุมต้องลงแต่งแรงดีดีตัว
หลุมต้องลองแต่งแรง ค่ะพี่น้องเอฟซี ตอนนี้ก็คือพระฉันเพลบ่ฮะ เพิ่นฉันเพลบ่ฮะ
แม่นค่ะแล้วเลยล่ะ
จ้ะ แล้วเลย ฉันเพลค่ะ นี่คืออาหารหวานคาวค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นเตรียมไว้ถ้าให้ทางพระจ้ะเนาะ
อันนั้นจนหวานเนี่ย
สุดยอดเนาะค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ สุดยอด เป็นปฏิบัติธรรมเนาะ ของทางวัดป่าโพธิ์ซัน แต่ว่าก็ยังมีพระบวชใหม่ 14 องค์จ้ะ มาร่วม แม่ขาว 30 30 บ่ ที่ลงทะเบียน 30 ค่ะ แล้วก็พระเก่าเท่าใดบุ แต่ว่าตอนที่เพิ่นนั่น
พระเก่าแปด
พระเก่าแปด
พระพี่เลี้ยงมาอีก
พระพี่เลี้ยง
เท่าใดบุ
แต่ว่าตอนที่เพิ่นนั่น ไอ้นั่นธรรมอยู่ว่างั้น เทศน์ปริศนาธรรมอยู่ว่างั้น
จ้ะ
ได้ยินเพิ่นว่าพระอิหยังก็ 272 2627 ติเหรอ แม่นบ่
ไปบิณฑบาตมื้อนี้
ไปบิณฑบาตอันมื้อนั้นแหม 2627 เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นคือบ่ว่าคำเดียว คือเพิ่นคือว่าสองคำเด้อ พี่น้องเอฟซี นี่ล่ะ สังเกตเอาเด้อ ท่านไหนที่
มื้อวาน จ้ะ มื้อวานนี่เพิ่นไปร่วมแล้ว 25
เท่าใดก็
ก็เลขฮานอยมันออก 25 ออก 25 ได้มื้อวาน
บ่ 25
15 เลขประทัดก็ออก บัดงวดนี้เพิ่นเลยว่า 25 26 เพิ่ม
บ่แม่น 26 27 บ่ แม่นบ่
บ่ได้ยินแต่ว่า 25 26
บ่
มื้อนี้ มื้อนี้
มื้อนี้บ่
พระไปบิณฑบาต
โอ้ เออ พระไปบิณฑบาต 25 26 เด้อพี่น้องเด้อ
ไปบิณฑบาตเงินก็ได้ 8,817 บาท
17 บาทแม่นลงโตคัก
นี่ นี่ ที่พาไปนี่
อันนี้ นี่บ่ คันนี้บ่พาไปบิณฑบาตนี่ เนี่ยพี่น้อง คันนี้พาไปบิณฑบาตพะนะพี่น้อง โอ้ย 571 25 2571 เป๊ะเลย เนี่ยค่ะ เพิ่นปฏิบัติ เพิ่นมาปฏิบัติธรรมก็ดีเด้ เพิ่นมีพระบวชใหม่มาเนาะ เฮาก็ฟังสังเกตเอา
ปกติบางที่ก็พระจะเยอะกว่านี้
บ่
เข้าร่วมไง แต่นี่เรามีพระ มีแต่พระบวชใหม่
ของเฮาที่ว่าเยอะ มันเป็นงานปฏิบัติธรรม
งานปฏิบัติธรรม
บ่แม่นงานปริวาส แต่งานปริวาสพระเพิ่นสิมาเข้าเยอะ
แม่น
อันนี้แค่ปฏิบัติธรรม
อากาศก็เย็น เย็น
อากาศเย็น
เย็นมาก
เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือพระกำลังรับอาหาร แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแม่ขาวที่เพิ่นแบบว่ามาปฏิบัติคือกัน คือว่ารับศีลแปดกันหมดแม่นบ่จ๊ะ
จ้ะ
ค่ะ รับศีลแปดกันหมด
ศีลแปด ปฏิบัติธรรม
แต่ว่าผู้ใดมาอยู่นี่นั่น สมหวังสุคน ฟังตั้งแต่ว่าสมปรารถนาจ้ะ
สมปรารถนา
หลวงพ่อสมปรารถนา คือปู่ใหญ่เฮานี่ชื่อปู่สมปรารถนาเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
หลวงปู่ใหญ่สมปรารถนา
หลวงปู่ใหญ่สมปรารถนา เพิ่นบอกว่าร้อยแลกล้าน คันบ่ได้ร้อยแลกล้าน คือพ่อสิบ่ห่มผ้า เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเจ๊ตู่ก็เล็งใส่ตั้งแต่เลขอันหางประทัดเท่านั้นแหล้วเนาะ เลขหางประทัดเฮาเท่านั้นล่ะ รอลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ร้อยแลกล้าน เหลือหยังก็กินอันนั้นล่ะเฮา <laughs> ก็สิเหลือหลายอยู่นั่นล่ะนะ กินหลายอยู่
เสริม
จ้า เสริม โอ้ พี่น้องเอฟซีกับลุ้นๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ฟังเอา จับใจความเอา มาจั่งซี้มันต้องใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาไผเอามันแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ดวงไผดวงมัน เฮาก็บ่สามารถที่สิคิดแทนกันได้เนาะ จ้า บางทีคำเพิ่นเว้าออกมา บางทีผู้มักก็มักก็ซื้อนำ ผู้บ่มักก็บ่เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ เจ๊ตู่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นี่ละ ที่ว่าเพิ่นบอกว่ารถพาไปบิณฑบาตมื้อเช้านี้ว่า ไปยามใดออกยามนั้นว่าซั่นว่า ไปเดี๋ยวนี้ไปซุมื้อ ขี่ซุมื้อ ไปบิณฑบาตซุมื้อค่ะ เพิ่นก็เลยว่าสิวนอยู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า สำหรับแม่ขาวเพิ่นผู้อยู่นี่เนาะ มื้อวานนี้เพิ่นก็จัดฮานอยไป เพิ่นก็ได้ 25 กับ 15 เป็นเลขหางประทัด เพิ่นก็พากันได้ แต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเล่นชุดนี้ล่ะว่าซั่นว่า ภายในสี่โตนี่ล่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ